จะทำการเคลื่อนที่สู่ที่หมายอย่างรวดเร็วเพื่อหันเหความสนใจของข้าศึก
การซ้อมใหญ่นะครับ พิธี งานด้วยรักและผูกพันสู่ความฝันอันสูงสุด
ใช้เทคนิคความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่
สุดยอดครับ
มีการประสานงานสอดคล้องในทีม
ไม่ใช่ทหารทำไม่ได้ครับ
ใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมของพื้นที่ปฏิบัติการในการระวังป้องกัน
สุดยอด
การเพิ่มความคล่องตัว
เป็นภาพบรรยากาศคร่าวๆนะครับ
ลดอันตรายจากอาวุธยิงของข้าศึก ซึ่งการปฏิบัติการนี้จะต้องใช้พละกำลังร่างกายที่แข็งแกร่งแรงใจที่เข้มแข็งและการฝึกอย่างหนักและต่อเนื่อง อากาศยานลำต่อมาส่งลงชุดปฏิบัติการทางอากาศยานเข้าปฏิบัติการต่อที่หมายโดยยุทธวิธีการจู่โจมส่งลงเร่งด่วนในการฟ้าร้องจากด้านบนทำการกวาดล้างอาคารเคลื่อนที่สู่ที่หมายหลักเตรียมปฏิบัติการจู่โจมต่อที่หมาย
สุดยอดครับสุดยอด
ส่วนดำเนินกลยุทธ์ภาคพื้นดินเข้าวางกำลังณพื้นที่การยิงสนับสนุนชุดปฏิบัติการโจมตีต่อที่หมายจะเข้าปฏิบัติการทำการกวาดล้างสังหารณจุดศูนย์ทุนของข้าศึกและเหตุการณ์
หอมปากหอมคอนะครับกาญจนบุรี
ก่อนจะถอนตัวแทรกซึมออกจากพื้นที่